เองทำอะไร
อ๋อ นี่นี่เหรอกำลังจะแพ็คพัดลมส่งลูกค้าที่โคราชนะ พัดลมโซลาร์เซลล์ด้วยนะ
เอาส่งด้วยเหรอ
เนี่ย
ส่งด้วยเหรอ
ส่งดิ ใครสั่งก็ส่งหมดเลยนะครับ ส่งทั่วประเทศเลยนะครับทุกคนก็คือพัดลมโซลาร์เซลล์ตัวนี้นะ เนี่ย โอ้โห เห็นไหม นี่เลยเป็นพัดลมโซลาร์เซลล์ขนาด สิบสอง นิ้วนะ ใบพัด สิบสอง นิ้ว เปิดเนี่ยหนึ่ง สอง สาม นะครับ น้ำหนักเบามากเลย น้ำหนักเพียงเท่าไหร่เนี่ย เห็นไหม สามจุดหนึ่ง กิโลเท่านั้นเอง สาม กิโลกรัมนะครับทุกคน ด้านหลังนี่ก็จะเป็นแหล่งแบตเตอรี่ขนาดใหญ่เลย สามารถจะเป็นแหล่งจ่ายพลังงานได้ด้วยนะครับ เนี่ยสามารถชาร์จโทรศัพท์ได้ด้วยนะครับ แล้วก็สามารถที่จะเสียบไฟเป็น ยู เอส บี แอล อี ดี อะไรต่างๆได้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับทุกคน นะครับ ก็นะครับนี่เลยดูเลย สามารถสั่งซื้อได้นะ ที่ทางเพจของเราทางโกดังรวมสินค้าของเรานะครับ สามโลร้อยมังคุดสามโลร้อย สามโลร้อยมาแล้วครับมังคุดสามโลร้อยโอ้ยมังคุดสามโลร้อย
พัดลม
บอก ด้านหน้าด้านในด้านซ้ายด้านขวาพัดลมสามโลร้อยครับพัดลมสามโลร้อยโอ้ เอาพัดลมไม่กินไม่ทานนะครับ มา พัดลมมาบริการถึงหน้าบ้านแล้วนะครับ มามาสามโลร้อยโอ้ครับก็พัดลมโซลาร์เซลล์ของเรานะ สามารถสั่งซื้อได้นะครับ ที่โกดังรวมสินค้าราคาถูกส่งฟรีทั่วประเทศนะครับ ส่งฟรีทั่วประเทศเลยนะครับ ตัวนี้ราคาค่าตัวอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะครับ ทุกคน โอ้สามโลร้อยก็ท่านเอานะครับ เดี๋ยวส่งลูกค้าที่โคราชก่อนมา เย็นกายสบายใจประหยัดไฟด้วยนะครับทุกคน โอเค โอเค